ท่านผู้ฟังครับ เทปชุดนี้ผู้ประกาศข่าวประเสริฐได้ทำการรวบรวมและคัดเลือกคำเทศนาของศาสนาจารย์สุขพงษ์น้อยที่ท่านได้บันทึกเสียงไว้เมื่อประมาณ30 ปีก่อน ซึ่งยุคนั้นชื่อของนักเทศผู้นี้เป็นที่นิยมและรู้จักกันอย่างกว้างขวางทั่วทั้งประเทศในฐานะที่เป็นนักเทศและผู้ประกาศยุคบุกเบิกอย่างชนิดที่ในปัจจุบันนี้ไม่มีใครทำได้เทียบท่าน ซึ่งคริสตจักรยุคนั้นได้ขนานนามท่านว่าเปาโลแห่งสยาม ถึงแม้ว่าท่านจะจากเราไปอยู่กับพระเจ้าหลายปีแล้วก็ตามแต่ปัจจุบันนี้ท่านก็ยังพูดอยู่ดังนั้นคำเทศนาต่อไปนี้คือสมบัติอันล้ำค่าที่ท่านได้มอบไว้ให้กับคริสเตียนทุกคนที่จะเป็นพระพรสำหรับผู้ฟังทุกยุคทุกวัย พร้อมกันนี้เรายังได้นำบทเพลงชีวิตคริสเตียนที่ท่านร้องเองมาประกอบก่อนคำเทศนาด้วย ต่อไปนี้ขอเชิญท่านพบกับคำเทศนาย้อนยุคจากศาสนาจารย์สุขพงษ์น้อยได้แล้วครับ
โอ้โปรดร้องให้ข้าฟังอีกที คำประหลาดแห่งชีวิต ขอให้เห็นชัดขึ้นยิ่งกว่านี้ คำประหลาดแห่งชีวิต คำชีวิตประเสริฐยิ่ง โปรดสอนให้ข้าสาจริง โอ้คำประเสริฐโอ้คำประหลาดคำประหลาดแห่งชีวิต โอ้คำประเสริฐโอ้คำประหลาดคำประหลาดแห่งชีวิต พระเยซูคริสต์เป็นผู้รับสั่งคำประหลาดแห่งชีวิต คนบาปทั้งหลายจงเงียหูฟัง คำประหลาดแห่งชีวิต ตรัสสั่งให้ฟังทั่ว ไป เพื่อนำส่งสวรรค์ ใหญ่ โอ้คำประเสริฐโอ้คำประหลาดคำประหลาดแห่งชีวิ ตโอ้คำประเสริฐโอ้คำประหลาดคำประหลาดแห่งชีวิต ในพระคัมภีร์มีคำวิไล คำประหลาดแห่งชีวิต ลงโทษทางให้มีเย็นใจ คำประหลาดแห่งชีวิต พระเยซูผู้ช่วย ไทย โปรดชำระใจข้าใส โอ้คำประเสริฐโอ้คำประหลาดคำประหลาดแห่งชีวิต โอ้คำประเสริฐโอ้คำประหลาดคำประหลาดแห่งชีวิต
สวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพ วันนี้ข้าพเจ้าอยากจะ สนทนากับท่านถึงเรื่อง ยุคสุดท้ายครับ ยุคสุดท้ายนี่มีหลายตอนและหลายเรื่องด้วยกันที่เป็น ยุคสุดท้ายนี่นะครับ ว่าผมจะอ่านข้อความตอนหนึ่งให้ ท่านผู้ฟังที่เคารพได้ ฟังเป็นตอนที่สำคัญสำคัญนะครับ คืออย่างนี้ ใน ยุคสุดท้ายหรือคราวสุดท้ายนั้น จะบังเกิดกลียุค นี่คนเรามาถึงขั้นกลียุคแล้วนะครับ เกือบจะถึงแล้วครับ ดูอะไรมันยุ่งเหยิงไปหมด เดี๋ยวชาวนาร้องโอ้ขายข้าวไม่ได้เอาเดี๋ยวชาวไร่อ้อยร้องโอ้ขายอ้อยไม่ได้ เดี๋ยวนายครับ น้ำจมหมดแล้วครับเดี๋ยวน้ำท่วมแล้วเอาเดี๋ยวฝนแรงแล้ว ให้วุ่นวายไปหมด เรื่องการเมืองก็วุ่นวายทั่วโลกไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะครับ นี่มาถึงยุคสุดท้ายนะครับ แต่หลายคนบอกเฮ้ยไม่เป็นไรนะมันเป็นเองมันก็หายไปเองมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ แกงเวลามันบูดมันบูดจนเน่าเน่าจนเฟะเฟะจนเลอะเลอะจนไม่มีอะไรเหลือครับ และไอ้แกงนั้นมันจะกลับเป็นแกงดีอย่างเก่าไม่มีทางนะครับ มันก็ไหม้จนวอดจนเหม็นจน แบคทีเรียกินไอ้แกงบูดนั้นมันจนหมด มนุษย์เราเหมือนกัน คนในยุคสุดท้ายนี้จะกลายเป็นคนเห็นแก่ตัว ชนตุ้มวิ่งหนีครับ คนอื่นตายช่างมัน แล้วก็ดูบนท้องถนนเวลานี้ คนเห็นแก่ตัว มันมีมากเหลือเกินครับ ฉันจะไปท่าเดียว ชนคนอื่นไม่ว่าชนใครไม่ว่า ชนคนบนทางไม่มาลายไม่ว่าชนแล้วหนี นี่ดูบนท้องถนนนะครับเห็นตัวอย่างง่ายๆและดูนะครับ แม้กระทั่ง ช่วยผู้ประสบภัย ไม่ว่าน้ำท่วมน้ำจมหรือพายุ น่าสมเพชครับ น่าสมเพชจริงๆและในหน้าความน่าสมเพชเหล่านั้น ยังมีความเสื่อมเข้ามาเลยครับ ของเขาสั่งให้ไปแจกของดีๆเปลี่ยนเอาของไม่ดีใส่เข้าไปเอาไปแจกไอ้คนรับแจกก็ไม่รู้ว่าของดีไม่ดีแต่ว่าในเวลาเดียวก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนวัตถุวัสดุเปลี่ยนนะครับ คุณภาพเสื่อมลงไป บางทีก็ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย นี่ความเสื่อมนะครับนี่ยุคสุดท้ายนะเขาเกิดเห็นกับตัวเองทำไมฉันควรจะได้ฉันควรจะได้ฉันควรจะได้ไอ้คนอื่น นี่แหละครับ แต่ว่าคนเห็นเป็นคนรักตัวเอง ยุคสุดท้ายเลยครับเป็นคนรักตัวเองครับ เป็นคนเห็นแก่เงิน เวลานี้คนกำลังบ้าเงินครับ เห็นหน้าคนเป็นธนบัตรไปหมดแล้วครับ อะไรอะไรของเงินทั้งนั้นนะครับ ฉะนั้นเมื่อคนเรามาบ้าเงินถึงยุคนี้แหละครับมันยุคกลียุคนะครับ แล้วจะมีอะไรเหลือล่ะครับความเมตตาอารีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ความเห็นอกเห็นใจไม่มี เงินมา ของไป ฉะนั้นเราจะทำงานให้สะดวก ต้องมีเงินโปรยแต่ว่าเงินไปซื้อหัวน้ำใจคนไม่ได้หรอกครับ ก็อาจจะได้เป็นบางครั้งบางคราวหรือชั่วคราว เมื่อก่อนนี้เขาบอกหยอดน้ำมันเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่หยอดนะต้องแช่น้ำมันนะครับ มนุษย์เราทำผิดมากขึ้นทุกวันทุกวัน กลายเป็นคนเห็นแก่เงิน เป็นคนอวดตัว อยู่ๆก็อยากจะดังขึ้นมา เรื่องอะไรกันเนี่ย ดังไปดังมาไม่ไอ้แค่ตาย คนเราเนี่ยมันจะดังแค่ไหนเนาะ มันก็ดังถึงป่าช้าเท่านั้นน่ะ แต่เขาไม่นึกว่าเขาจะตาย มันก็จุดพลุตุ้งขึ้นไปไม่สูงโด่ง มันก็ตกนะครับ พลุขึ้นไปถึงแค่ไหนมันก็ตก คนไปถึงดวงจันทร์มันต้องกลับครับ นั่นขนาดจรวดนะครับ มันต้องกลับเพราะในดวงจันทร์ไม่มีอะไรจะกินนะครับมนุษย์ก็ไม่มีที่หายใจกันลำบาก และมนุษย์บอกว่าทำไปทำสกปรกไปดวงจันทร์นี่ไม่สกปรกเขาห่อกลับบ้านครับ และนี่ก็มนุษย์เราน่ะทำให้มันของมัน ไม่น่าจะอวดตัวนะครับ ฉันนี่หนึ่งเลย นั่นเขาอยากดัง ดังด้วยลักษณะต่างๆกันครับดังไปดังมาตาย เป็นคนจองหอง ไม่ง้อใคร ฉันสิลำแข้งของฉันสิ นั่นไอ้พวกแมงดาก็บอกนี่ฉันเลี้ยงชีวิตของฉันได้ลำแข้ง เตะผู้หญิงแค่ตาย ทำไมเลี้ยงด้วยลำแข้ง ไปรีดนาทาเรนเอาแข้งของตัวเนาะ ฟาดโครงผู้หญิงโครมครำนั่นน่ะเลี้ยงด้วยลำแข้ง พวกนี้ นี่ครับ มันจองหอง หากินกับชายกระโปรงหากินกับของสกปรกของโสมมของผู้หญิงเลยจะบอกเลี้ยงเลยแต่ลำแข้ง ยังอวดตัวยังจองหองอีกนะ พวกนี้ความอายไม่มีเลย ขนาดนี้ อย่าไปหาความหน้าความอดสูความขยะแขยงความสะอิดสะเอียนต่อสิ่งเลวสิ่งบาปหาไม่เจอแล้วครับ ถ้าคนเรามีขนาดนี้มากขึ้นนะครับเราจะไปโทษพวกแมงดา หลายคนเป็นใหญ่เป็นโตโกงอย่างหน้าซื่อๆเธอ ฉันทำสิ่งนี้ฉันควรจะได้สิ่งนี้มาบ้างเป็นของแลกเปลี่ยน งุบงิบงุบงิบงุบงิบ แต่ในที่สุด มันก็เอากันดื้อๆเนี่ย นี่ครับความจองหอง เมื่อคนมาสู่ความจองหองแล้วเขาจะคนเป็นคนกลูพระเกียรติของพระเจ้า เรื่องพระเรื่องเจ้าไม่ต้องฟังกันแล้วบุญบาปคุณบาปบุญคุณโทษไม่ต้องฟังกันแล้ว นี่มันยุคสุดท้ายนะครับ ยุคมหาบาลัย ยุคบาลัยกันนะครับ ไม่มีพระไม่มีเจ้าไม่มีบุญไม่มีบาปไม่มีอย่าไปพูดถึงเลย เรือไรทอดกฐินเอาไปทอด ครึ่งหนึ่งเอาไปสักครึ่งหนึ่งไปใช้ครึ่งหนึ่งทอดจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้ ไอ้นี่คนเอื้อมระอาเนี่ย ลูเกียรติของพระเจ้า แล้วเราเห็นได้ชัดๆหลายคนไม่ยอมฟังเชื่อพ่อคำฟังคำของพ่อแม่ละ พ่อสอนยังไงแม่สอนยังไงไม่เอาบอกเอ้ยคุณพ่อในล้าสมัยผมเนี่ยสมัยใหม่กว่า ฉะนั้นแต่งตัวก็ดูทุเรศครับ มันไม่ใช่สังเวชอย่างเดียวมันทุเรศครับ ลุงลังเป็นชาวป่าชาวดอยมาเป็นอุรังอุตัง ความสวยงามข้าพเจ้าก็ดูว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้ไปความวิบัติมาถึงแล้ว เขาสีแอบสแตรกครับเขาบอกสีแอบสแตรก เหมือนกับเอาสีหลายๆสีกวนๆแล้วก็โยนเพลเขาข้างฝาผนังก็บอกนี่ครับแอบสแตรก ก็บอกว่าสวยครับ แล้วก็ดูบนท้องถนนเวลานี้ ความแช่มความช้อยความอ่อนหวานความ น่าชื่นชมความระทวยมันหมดไปครับ มันมีแต่ความรุงรังและเลอะเทอะ กระเป๋าถือก็รูปร่างชอบก้น รองเท้าก็รูปร่างชอบก้น เสื้อก็รูปร่างชอบก้น ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายครับ ไอ้หนวดไอ้เคราที่เคยโกนก็ไม่เกิดโกน ปล่อยให้มันรุงรังแล้วบอกสวยดีครับ ผมก็ย้อยลงมาดูข้างหลังไม่รู้ผู้หญิงผู้ชาย ประบาเลยครับ เขาบอกสวย นี่มันยุคสุดท้ายแล้วครับ ยุคแห่งความสมองวุ่นวายคนวุ่นวายจัง นี่แสดงถึงความวุ่นวายในใจของคน พ่อคำบอกพ่อในล้าสมัยไม่รู้จักอะไรมาเตือนผมผมรู้ดีนะครับ ว่าเขานั่นเลยดูดีกับพ่ออีก แม่เตือนก็ไม่ฟังพ่อเตือนก็ไม่ฟัง กลายเป็นคนอกตัญญู ไอ้คนอกตัญญูเนี่ยเขาให้เขายืมเงินตอนแรกว่าคุณพี่เงินคุณพี่นั่นน้องน้องนี้คุณน้าคุณป้าพอได้เงินไปแล้วน้อยนะยังมีหน้ามาทวงอีกวะ เขาไม่มีหน้าด้านโง่มาทวง ไอ้คนอกตัญญูตรงๆทีเดียว แล้วก็ยังไม่รู้ นี่มันเป็นอย่างนี้ แล้วมนุษย์เรามันถึงขั้นนี้แล้วมันจะไปถึงขั้นไหนกันต่อไปล่ะ เป็นคนอกตัญญูเป็นคนพาลนะครับ ไอ้คนพาลนี่พะโธ ไม่น่าเลยนะมองหน้ากันหน่อยเดียวในร้านกาแฟชกกันในตีกันเลย เอาเลยเอาเลยมองหน้ากลายเป็นคนพาลไม่ได้ ตำรวจก็จับไม่หวั่นไหวไล่ตะครุบไปไว้ลาดยาวแหกลาดยาวออกมา ตำรวจก็บอกแม่ปวดหัวเหลือเกิน นี่เป็นคนพาล ทำไมถึงพาลอ่ะ เพราะคนปราศจากความรัก และยังมีอีกครับนี่ยุคสุดท้ายนะครับ แต่พระองค์จะเสด็จกลับมานะครับ ในวันนั้นท้องฟ้าอากาศจะล่วงเสียไปด้วยเสียงดังอันสนั่น โลกธาตุจะละลายไปด้วยไฟอันร้อน โลกนี้มีวันเริ่มต้นและจะมีจุดดับ ดวงจันทร์ดวงดาวดวงอาทิตย์ทั้งหลายมีเวลาปฐมกาลแต่เวลา อวสานกาลจะมาถึง จะมีการ เลิกล้มและจะการหยุดถ้าสมมติว่าโลกนี้ก็หมุนดวงอาทิตย์ก็หมุนดวงจันทร์ก็หมุนดวงทุกอย่างก็หมุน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 ถ้ามันหยุดหมุนขึ้นมาล่ะ นั่นไปไหนกัน ลงเอยกันนะครับ สิ่งทั้งปวงจะต้องละลายไปทั้งสิ้น ดังนั้นเราจะทำยังไง ทอดหุยเฮ้ยยังไงก็ตายตามเรื่องตามเราไม่ใช่ ท่านจงคอยท่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จมา เมื่อท้องฟ้าจะละลาย โลกธาตุจะละลายไปด้วยไฟอันร้อนยิ่ง แต่เรากำลังคอยท่าฟ้าอากาศใหม่ แผ่นดินโลกใหม่ที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้เรา เวลานั้นยุคนั้น จะมาถึงยุคใหม่นะครับ ในยุคโลกนี้จะต้องมีการถูกทำลาย ถ้ามนุษย์ไม่ พระเจ้าไม่ทำลายมนุษย์มนุษย์จะทำลายตัวเองด้วยความชั่วช้าเลวทรามของตัวเองมันจะกัดกร่อนเป็นสนิมและสนิมมันจะกัดเหล็กจนผุจนกร่อนหมดไปชีวิตของมนุษย์ก็เป็นเช่นนั้น นี่ข้าพเจ้านำเอาเรื่องยุคสุดท้ายมา แต่ว่า ยังมีเรื่องต่อไปอีกวันหลังค่อย สนทนากันใหม่นะครับเวลาก็จำกัดหวังว่าคงจะมาสนทนากับท่านในโอกาสต่อไปสวัสดีครับ
ขอองค์พระ วิญญาณทรงนำ บรรดาศิษย์ดำเนินทางธรรม ขอจุงมือให้มีใจกล้า เมื่อเรายังทวนเที่ยวไปมา ใจเหนื่อยอ่อนจะสุขสำราญ เมื่อได้ยินเสียงหวานของท่าน ตอบว่าเราจะนำไปสู่ อย่างเมืองฟ้าวิมานที่อยู่ ขอพระองค์โปรดเสด็จมา ทรงนำพาพ้นอันตราย ใจ สังกาความกลัวยังมี เกลือกลงทางขอทรงปราณี เมื่อลมกลาท้องฟ้ามืดมัว ใจเหนื่อยอ่อนมีทุกข์เต็มตัว ให้เชื่อว่าส่งน้ำไปสู่ อย่างเมืองฟ้าวิมานที่อยู่ อ่านการหนักจะแล้วเมื่อใด วันลาโลกจะเข้ามาไกล เสร็จธุรานอกจากวิงวอน ให้เขาสู่สวรรค์ทาวร ไม่มีอื่นที่ไว้วางใจ มีแต่พระเยซูผู้ไทย ทรงสัญญาจะนำไปสู่ อย่างเมืองฟ้าวิมานที่อยู่
สวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพ วันก่อนข้าพเจ้า ได้พูดถึงเรื่องสัญชาตญาณแห่งการต่อสู้ สัญชาตญาณแห่งการสะสม และสัญชาตญาณแห่งความรักและผูกพัน และสัญชาตญาณแห่งการสืบพันธุ์ วันนี้ข้าพเจ้าจะ เสนอเรื่องสัญชาตญาณแห่ง การเข้าเป็นพรรคเป็นพวก ถ้าพูดให้โก้หน่อยก็ว่าสัญชาตญาณแห่ง การสังคม มนุษย์เรารู้จักรวมจับกลุ่ม แล้วก็ มีอย่างน้อยๆจะต้องมีหมู่บ้าน หรือตำบล ข้าพเจ้าเดินทางไปบ่อยครั้งผ่าน ป่าละเมาะ เห็นมีบ้านกระต๊อบ อยู่หลังคา หลังเดียวอยู่โดดๆในป่าหรือในไร่ ซึ่งไม่ค่อยมีผู้คนนะ มันนึกตัวเอ๊ะเวลาเขาเจ็บนี่ใครจะช่วยเขาเนาะ เวลาเขาเดือดร้อน พริกเกลือขาดนี่เขาจะไปหาที่ไหนได้ ก็ทำให้น่าสมเพชมากว่าเขาอยู่โดดเดี่ยว ต้องบุกป่าฝ่าดงกินอดกินอยากตกระกำลำบาก น้ำท่าก็ไม่สมบูรณ์อาหารก็ไม่บริบูรณ์ แต่ว่าถ้าเราอยู่เป็น ในหมู่เดียวกัน ในเมืองเดียวกัน ก็จับกลุ่มมันเข้า เธอมีอันนี้ฉันมีอันนั้นเอา เรียกว่าเกิดมีการ แบ่งสรรปันส่วน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันนี่เป็นสัญชาตญาณชนิดหนึ่งซึ่งมนุษย์จะต้อง รวมกลุ่ม สัตว์บางชนิด อยู่กัน เป็นกลุ่มคล้ายๆกับมด ปลวก ผึ้ง แมลงหลายๆอย่างบางชนิดรวมกันเป็นกลุ่ม แล้วก็ สัตว์บางชนิด จึงกับเป็ดอยู่ก็เป็นฝูง นกอยู่ก็เป็นฝูง แต่ว่าถ้าจะอยู่ตัวเดียวๆมันอันตรายอยู่เหมือนกัน มีเหมือนกัน มีหลายคน กำลังหนีจาก ชนบทเข้ากรุงเทพครับ ก็บอกโอ้ไม่ไหวแล้วครับอยู่บ้านนอกเดี๋ยวนี้ มีทองเท่าหนวดกุ้ง มีเงินติดบ้านสัก500-600 บาทเอามาฆ่าทุบหัวเอาเงินไปซะแล้ว ความปลอดภัยไม่มีเขาบอกมาอยู่ในกรุงค่อยชั่วหน่อย อยู่ตามชนบทนอกๆออกไปนั่น กว่าตำรวจจะไปถึงก็ศพแล้วก็เน่าขึ้นอืดแล้วไม่มีใครรู้ใครเห็นไม่มีใครบอก ไม่มีใครไปแจ้ง เพราะมันอยู่ห่างไกล การคมนาคม ฉะนั้นแสดงเห็นว่ามนุษย์เราต้องการรวมเป็นพวกเป็นหมู่ แต่นี้การเป็นรวมเป็นรวมเป็นพวกเป็นหมู่สังคมเนี่ยไอตอนสังคมนี่เราว่าจะว่าสังคมไม่ดีไม่ได้ละตอนนี้ ถ้าเราหนักไปในทางหนึ่งทางใดมากเกินไป จึงก็แก่สังคม แม่ผู้หญิงคนนั้นสังคมจัด นั่นมันก็ไปในทางไม่ดีซะแล้ว ฉะนั้นก็ ถ้า เราใช้ความรวมเป็นพวกเป็นหมู่ของเราเนี่ย ไปในทางที่ผิด แต่นี่หลักแห่งการประคับประคองว่าเราจะอยู่ด้วยกันอยู่ร่มเย็นเป็นสุขเนี่ย เพื่อไม่เอาเปรียบเขาและเขาไม่เอาเปรียบเรา หลักใหญ่มีอยู่ว่า ที่พระเจ้าได้สอนไว้แก่มนุษย์ทุกชาติทุกภาษาทั่วโลก จงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเอง สอนว่าทางนี้สอนกว้างๆนี่หลายคนไม่ได้รัก คนอื่นเหมือนกับรักตัวไอ้เราเองก็รักตัวเองนะ ใครทุกคนเราจะปฏิเสธไม่ได้ผมเองก็รักตัวผมเอง แต่ว่าจงรักเพื่อนบ้านเหมือนกับรักตัวเองไม่ได้สอนว่าให้รักมากกว่าให้คนอื่นให้รักคนอื่นมากกว่าตัวเองนะ คัมภีร์ไม่ได้สอนอย่างนั้นนะครับพระคริสตธรรมคัมภีร์เขาไม่ได้สอนอย่างนั้น รัก ตัวอย่างไงเขารักคนอื่นอย่างนั้นนะ คนอื่นเขาอยากสบายเราก็อยากสบาย ไอ้เราอยากสบายคนอื่นก็อยากสบาย เท่านั้นเป็นพอละหลักระดับมีใช่ไหม แล้วนี่ถ้าเราไม่อยากเดือดร้อนคนอื่นก็ไม่อยากเดือดร้อนเหมือนเราเหมือนกันนะ นั่นก็หลักอันเนี้ยเป็นหลักแห่งสังคม ที่พระเยซูคริสต์วางไว้ง่ายๆกว้างๆง่ายๆ เป็นหลักที่ปฏิบัติได้นะครับ แต่คนไม่ปฏิบัติ จนกว่าคนนั้น จะเกรงกลัวพระเจ้าและรักพระเจ้า ก็โดยอัตโนมัติเขาก็จะรักเพื่อนบ้าน ของเขามากขึ้น แทนที่จะรักตัวเอง ก็มีเศรษฐีคนหนึ่งไปกับลูกกับเมีย เขานั่งหน้ากับคนขับ รถเอียง เฮ้ยไอ้คนขับขับยังไงเนี่ยเดี๋ยวฉันตายไอ้ลูกข้างหลังไอ้เมียข้างหลังไม่ได้ลืมเขาไม่นึกเลยว่าไอ้ลูกก็จะตายเมียก็จะตายบอกนี่เดี๋ยวฉันตายนะ นึกถึงแต่ฉันเท่านั้น ไอ้ตัวเองเขานึกว่าถ้าเขาไม่ตายก็ยังจะมีเมียใหม่ได้แล้วมั้ง มีลูกอีกสัก5-6 คนก็เมียใหม่ก็คงยังไหว เขานึกถึงแต่ตัวเท่านั้น เขาไม่ได้นึกถึง ลูกมันก็ไม่อยากจะตายเหมือนกับพ่อ นี่เราเห็นได้ในครอบครัวเล็กๆนี่ถ้าเรามีจิตใจ ไม่รักเพื่อนบ้าน เท่าๆกับรักตัว ไม่ให้รักมากกว่ารักเท่ากับตัว เราก็จะอยู่กันร่มเย็นเป็นสุข สังคมของเราก็จะเป็นสุข เมื่อเราอยู่รวมกันมากๆไอ้คนอื่นตากผ้าไว้เขาเอาเบ็ดไปสอยเอาเบ็ดไปตกผ้า นี่แปลว่า ถ้ากางเกงเราหายหรือกางเกงเสื้อผ้าเราหายเราก็เสียดาย เราก็ไม่อยากจะให้ใครมาเอาของเราและเราก็ไม่อยากจะไปเอาสมบัติของใครมา ถ้าเห็นอกเขาอกเรา ถ้าเรารักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเอง เมียของเราก็ไม่อยากให้ใครมาเกี่ยว ก็เราก็ไม่ต้องไปเกี่ยวเมียคนอื่นนะ แต่นี่เหมือนกันนะ ถ้าเรารักเพื่อนบ้านของเราเหมือนรักตัวเอง ของมันก็ไม่หายครับ ไอการผิดประเวณีการมีชู้สู่สาวผิดผัวผิดเมียมันก็ไม่มี เพราะไอเรานี่ถ้าสมมุติเรามีเมียนี่เมียเราก็ไปทำผิดกับผู้ชายคนอื่นเราก็ไม่ชอบไอ้คนอื่นเมียคนอื่นมาผิดกับเรานี่ ผัวเขาก็ยอมไม่ชอบเหมือนกันนะ ก็สอนง่ายๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีอะไรยาก แต่ว่าเวลาลงมือทำเขาคนใจแคบ เนี่ยสังคมมันจึงวุ่นวายเพราะใจแคบ เราจะเห็นหลายครั้งคนขึ้นไปบนรถไฟ ที่นั่งว่างเอาของวางไว้ไอ้คนกันมากเพียงมีแล้วยังมีแล้วครับแต่จริงๆนั่งคนเดียวเอาของกีดกันไว้จนนายกาดมาหรือคนหนีบตัวมาบอกของนี่เอาลงข้างล่างครับ นี่ไม่ถูกครับ เขาจะต้องบังคับ ไอ้นั่นก็หน้ามุ่ยไปหรือบางทีแม่เราตั้งไว้ดีๆไม่ควรจะมานี่เขาอยากจะนั่งคนเดียวไอ้คนอื่นยืนขาแข็งอย่างมัน เนี่ยสังคมมันเป็นอย่างนี้ ฉะนั้นไอ้ความวุ่นวายของสังคมเนี่ยเกิดขึ้นจากการเห็นแก่ตัวครับ เราจะเลิกเห็นแก่ตัว เมื่อเรารักพระเจ้า เมื่อเรารักพระเจ้าเราก็ต้องรักเพื่อนบ้านของเราเหมือนกับรักตัวเพราะพระเจ้าสั่งอย่างนั้นนี่เราอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนี่ย เคล็ดลับของการที่เราจะหยอดน้ำมันไม่ ให้ทรายเข้าไปในเฟืองหรือทรายเข้าไปในสังคล้ายๆกับว่า ทรายเข้าไปในรองเท้าครับ มันไม่สนุกหรอกครับเม็ดกรวดเม็ดทรายเข้าไปในรองเท้าเวลาใส่รองเท้านะ ต้องถอดออก แล้วก็ สลัดทรายทิ้งนี่เช่นเดียวกันความ เบียดเสียด หรือความเสียดสีในสังคมมันมีมาก เพราะคนเห็นกับตัวเอง ถ้าสลัดเอาไอ้ใจที่คิดเห็นกับตัวเองนะออกซะ นึกถึงพระนึกถึงเจ้านึกถึงคนอื่นรักพระเจ้ารักคนอื่น นี่แหละครับเราจึงบอกว่า มนุษย์เรามีสัญชาตญาณแห่งการรวมกลุ่มเพื่อความปลอดภัย แล้วจะไปปลูกกระต๊อบอยู่กลางป่าคนเดียวมันก็อันตราย เจ็บไข้ได้ทุกข์หรือว่าเสือหมูหมีหมาหมาป่าหมาเสือ มันมาทำอันตรายเราจะช่วยตัวเองไงเอาต้องช่วยกันหลายๆคนเข้ามารวมกันเป็นตำบล เป็นหมู่บ้านเป็นอำเภอเป็นจังหวัดเป็นประเทศ นี่เราสังคมเวลาเนี้เราจะต้องมีหลักประกันสังคม ไม่ใช่กฎหมายอย่างเดียวครับหลักธรรมะ ซึ่งจะมายึดใจ ปกครองใจ ฉะนั้นหลักธรรมะที่ดีสุดอยู่ที่พระเจ้าครับเพราะพระเจ้าเป็นเจ้าของ ศีลธรรม ดูแลและควบคุม ให้คน ปฏิบัติตามและเกรงกลัว ฉะนั้นคนที่เกรงกลัวพระเจ้าย่อมปฏิบัติธรรมะ ได้ดีกว่าคนที่ไม่เกรงกลัวพระเจ้า คนไม่กลัวไม่มีศีลไม่มีสัตย์ไม่เกรงไม่กลัวบุญไม่กลัวบาปเพราะเขาว่าพระเจ้าไม่มี แต่เมื่อเขากลัวพระเจ้าเขารักพระเจ้าเขาเชื่อฟังพระเจ้าสังคมของเราจะดีขึ้น ขอให้พระเจ้า อวยพระพร ให้ท่าน ได้รับ ความสุขความเจริญในสังคมของท่าน ให้ท่านอยู่กับเพื่อนบ้านของท่าน ด้วยความสันติและด้วยความสงบทุกประการ
ท่านผู้ฟังครับ หวังว่าคำเทศนาของศาสนาจารย์สุขพงษ์น้อยคงจะเป็นพรสำหรับทุกท่าน พร้อมกันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจในคำเทศนาย้อนยุคชุดนี้ หากท่านใดต้องการที่จะได้คำเทศนาย้อนยุคชุดต่อไป ไว้ฟังโปรดติดต่อได้ที่ ผู้ประกาศข่าวประเสริฐตู้ปน24พระโขนงกรุงเทพ10110หรือโทรศัพท์ 391 3181 ต่อไปนี้เชิญฟังคำเทศนาของศาสนาจารย์สุขพงษ์น้อยในเทปหน้าที่2ได้แล้วครับ